พอดีพี่หิวน่ะพี่เลยออกมา
อืม อยากกินอะไรทำไมไม่บอกล่ะคะเดี๋ยวเอาเข้าไปให้
พี่อยากกินหมดเลย
ทะลึ่ง
มีอะไรกินบ้างจ๊ะ อุ๊ย อ๋อนี่ กินกันอยู่หรือเปล่าคะ ถึงว่า เครื่องสายเชียร์
เครื่องสั่น
เดี๋ยวพี่ไปขับเครื่องบินก่อน
กูไปขับก่อน
เดี๋ยว มึงเป็นแอร์ จะไปขับอะไร ทุกทีเลยนะอีกิฟ กูขอเตือนมึงเลยนะ จะกินอะไรอ่ะก็ระวังตัวหน่อย ไม่ใช่ไปกินคนที่เขามีเมียมีลูกแล้วหรือเปล่าระวังเหอะ กัปตันคนเนี้ย เขาชอบแอบมองนมกูกับอีชบาประจำเลย ต้องหลายไฟแล้วเนาะที่เราไปอียิปต์ก็โดนมึงระวังตัวให้ดีดิอีกิฟผู้ชายเจ้าชู้ประตูดินแบบเนี้ยเนาะ ทำตัวอุ๊ย
มึงหิวใช่ไหม
ใช่
อ่ะแดกค่ะ
อืมเลยมึงก็เคยฟังเลยมึงอ่ะ
พูดอะไรอ่ะ
อย่าพูดมากนะมึงจริงเตือนมาหลายรอบแล้วจะเป็นทุกรอบว่าจะตามไปตามรางให้
ไม่เลย ไม่รู้เลยอ่ะ
โคตรเหนื่อยเลยอ่ะมีเพื่อนแบบเนี้ยไม่ไหวหรอก
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
จริง